สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พอกับVjitBlogใน YouTube ครับ คือเก่านำพี่น้องครับได้เมนูอาหารตามฤดูกาลมามื้อนี้ได้กบพี่น้อง ได้กบนามาสามตัวมื้อนี้เมื่อคืนฝนตกแห้งก็ไปไต่กบ ไปไต่อึ่งได้กบ ก็เลยว่าโอ้อยากกินซั่วกบเด้ว่าซั่นดอก ก็เลยจัดเลยพี่น้องนี่เครื่องปรุงเขามีอ่า ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับอันดับแรก สามอย่างเนี่ยก็มะขามเปียกพริกขี้หนูอันนั้นก็จะเป็นผัก ผักที่ว่าใส่เป็นเครื่องเทศ ก็มีใบผักกะแยง ใบอิหยังเขาเอิ้นเนี่ย อันผักแพรวหอมๆเนี่ยผักแพรว ใบเขียวเลื่อยต้นหอม ผักชี อ่ะต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเฮ็ดเลยพี่น้องเฮ็ดบ่ยากดอกซั่ว ซั่วกบนา สดอยู่นี่ตาใสๆอยู่นี่ลอกหนังเรียบร้อยแล้ว โอเคพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับตั้งหม้อให้เดือดแล้วก็ใส่ข่า อ่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปครับคือต้มยำเนี่ยทั่วไปเนี่ยดับกลิ่น คาวกลิ่นของ กบเนาะพี่น้อง อย่าลืมใส่เกลือพี่น้องเกลือเป็นหลักเลยใส่ไปเลยเกลือนะมันได้ปรุงรสให้ได้ หาให้มันได้รสชาติที่เราต้องการ มันนั้นเราก็ ปล่อยต้มไปเรื่อยๆจนกว่ามันหม้อจะเดือด สิ่งสำคัญอย่าลืมครับหอมหัวแดงครับเพิ่มรสชาติไปอีก น้ำเดือดร้อนได้เต็มที่แล้วก็ นำกบลงไปเลยพี่น้องนะ ต้องให้น้ำเดือดกันนะพี่น้องใส่กบเลยแล้วมันจะคาวนะ น้ำให้ร้อนที่สุดเลย ต้มไปแล้วว่าจะกบจะเปื่อยนั่นแหละพี่น้องครับ ระหว่างรอกบสุกเราก็มาเตรียมการหั่นผักที่เราเตรียมไว้ครับพี่น้องครับ เรามีต้นหอม หอมผักชี ใบเขียวเลื่อย ที่สำคัญขาดไม่ได้คือ ผักแพรวพี่น้องครับใบผักเอียง เพิ่มความหอมไปอีก กบสามตัวได้คือหลายแต่ มันฮ้อนหายออกห้อยๆเลย รอให้มันเย็นสักครู่พี่น้องมันแกะบ่ได้ ต้องแกะไอ้เอาเนื้อมัน แยกเนื้อออกจากกระดูก มืดปะเปิดไฟหน่อยหน่อย เออ แสงสว่างบ่เพียงพอขนาดแจ้งเลย กบยังมันเลยพี่น้องเอ้ยหน้ากบด้วยช่วงนี้ หน้ากบหน้าอึ่ง หนัง หนังนี่แซ่บเลย เหนียวตุยๆนี่ แกะเลยสำเนียงพี่น้องกัน น้ำซุปที่เราเตรียมเรียบร้อย อันนี้ลงไปทางใดนี่กลางนะ อืม ขั้นตอนจากนี้ก็จะเป็น ปรุงเครื่อง ลงน้ำเลยนะเพิ่มความหอม หอมมะนาว อืม หอมมะนาว ข้าวคั่วพี่น้องคั่วเอง หอมๆเลย พริกป่น ลืมพี่น้องนำปลาแดกปลาร้า ที่จริงเขาต้มใส่ ต้มใส่หม้อ เออบ่ลืมใส่ก็เลยมาใส่ตอนนี้ก็บ่หยังดอกใส่ได้ดีโล ผงนัวเนาะ อืม มึงดูน่ากินขนาดไหนนี่ ซิม ลูกโดดพี่น้องลูกโดด ลูกโดด เพิ่มความแซ่บ เมื่อกี้ลืมเด็ดขวดมัน อืมของแซ่บมันอยู่นี่แหละ อ่าจากนั้นผักเครื่องเทศ เคียงเคียงที่เราเตรียมไว้ อืมหอมมากเลยหอมผักแพรว หอมมะเขือแยง เข้ากันย่องๆวะ อ่าแล้วพี่น้องวันนี้พ่อกันอยู่โต๊ะอาหารเนื้อบาทนี่ สุดยอดมากแซ่บ กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ครับพี่น้องครับเรียบร้อยเป็นเป็นตะกินมากพี่น้อง นี่ ซั่วกบสูตรลุงกิจเนาะพี่น้องเอามาแซ่บเนาะประมาณนี้นี่ หมอบอกไงเลยกบสามตัวมึงก็กินน้ำเรากินคนเดียวนี่ อืมอันนี้ก็ผักแก้ม มามันก็ซาวน้ำกันเด้อมัน อาหารตามฤดูกาลเนาะ คนเดียวต้องใส่ช้อนกลางเลย อืม หอมบักกะแยง ยำถึงลูกโดด พริกขี้หนูหอมหินนะ ครับ นัวดี น้ำซุปยังนัวเลย สมใจอยากครับ อยากกินมาโดนแล้ว ผักแพรว อืมจมูก ปังมากเลย มือแกออกดีแล้ว เข้ากันเนื่อน อืม อืมโอเคพี่น้องครับ ไปอยากก็ลองไปเฮ็ดกินมื้อเด้อ กบนาเนาะกบนาได้ มันจะแซ่บกว่ากบเลี้ยงนะ แต่ว่ากินช่วงนี้มันจะมันนะกบ เหมาะสำหรับมาอ่อม มาซั่ว มานึ่งมาต้มมาแกงแล้วแต่ได้หลายเมนูกบอะ เอาว่าสุดยอดละเมนูนี่อ๋อนี่ กินฮอดมื้อแลงหมดละคือคนเดียว ฝากติดตามคลิปครับช่องVjitBlogใน YouTube ครับจะลง ให้เบิ่งเรื่อยๆ ซุมื้อนั่นล่ะ เดี๋ยวจะรังสรรค์หาเมนูมา ให้พี่น้องเบิ่ง ฝากติดตามครับVjitBlogใน YouTube ครับสวัสดีครับ